เทคโนโลยี 5G จะเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น ถึงสิ้นสุดกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยี 5G เนี่ยก็จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมเขาเรียกว่า customer experience ในการที่จะเชื่อม อุปกรณ์ต่างๆ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเข้ากับเรื่องของตัว Internet of Things นะครับ Smart Car นะฮะที่ติดอุปกรณ์ตัวเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับเบรกกระทันหัน ขับรถเป็นยังไง ความเร็วเท่าไหร่ อัตราเฉลี่ยเท่าไหร่ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะถูกส่ง ผ่านโดยเทคโนโลยี 5G เนี่ยแล้วเขาก็จะใช้ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นในการที่จะส่วนลดในส่วนของเรื่องเบี้ยประกันภัยนะครับ เรื่องของเทคโนโลยี 5G เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะในส่วนของอุตสาหกรรมประกันภัย หรือ ทางด้านของบริษัทประกันภัย คนกลางประกันภัยเท่านั้น ยังมีประโยชน์ ต่อ หน่วยงานกำกับดูแลก็คือคปภ.นะครับคปภ.ก็จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยี ในการที่จะไปช่วยในการกำกับดูแลให้สามารถที่จะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้เร็วขึ้นนะครับ มีในเรื่องของ Autonomous Risk Management System นะครับที่เราสามารถที่จะนำเอาเรื่องของตัวเทคโนโลยีเนี่ยมา detect ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของรายงานการประชุม ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัวการฉ้อฉลประกันภัยนะครับ Data Mining Data Warehouse นะครับหรือแม้กระทั่งใช้ AI ในการที่จะไปวิเคราะห์ เรื่องของกรณีมีการร้องเรียนเข้ามา แล้วปรากฏว่ามีการร้องเรียกว่ามีการฉ้อฉลประกันภัยเนี่ยตัว AI เนี่ยจะสามารถไปวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมในการเคลมนั้นผิดปกติหรือไม่ หรือพฤติกรรมของบริษัทประกันภัยในการที่จะ ไปดำเนินการทางธุรกิจ ตรงนี้เนี่ยผิดปกติหรือไม่นะครับ ตัวระบบก็จะวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของประกันภัยเนี่ย นอกจากในเรื่องของตัว บทบาทของในฝั่งของอุตสาหกรรมประกันภัยแล้วเนี่ย ทาง คณะสำนักงานคปภ.เนี่ยหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานกำกับดูแลด้านประกันภัยก็มีบทบาท สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวระบบข้อมูลด้านประกันภัย หรือที่เรียกว่า Insurance Bureau System หรือ IBS ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมา ตอนนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ แล้ว มีคนเสียชีวิต นะฮะ20 รายเกิดขึ้นทางภาคส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ทำประกันหรือเปล่า การที่จะใช้ช่วยเหลือประชาชนในการที่จะเคลมประกันภัยจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้รวดเร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีระบบ IBS และเชื่อมต่อโดยระบบ 5G เนี่ยก็จะทำให้การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ประสบภัยเนี่ยเกิดรวดเร็วขึ้น เรื่องของมีเคลมก็จะเป็นแอปพลิเคชันกลาง ที่เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนสามารถที่จะไปโหลดไว้ก่อนเลย แล้วพอการแจ้งอุบัติเหตุคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมระหว่างตัวแอปพลิเคชันตัวเนี้ย กับทางบริษัทประกันภัย และตัวแอปพลิเคชัน Police Alert You ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจกับทางประกันภัยจะมาพร้อมกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีเรื่อง 5G แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นอาจจะเป็นการดำเนินการในทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ OIC Gateway ก็จะเป็นแพลตฟอร์มกลางที่เป็นเหมือนกับถนนสายด่วน ที่จะเชื่อมข้อมูลต่างๆ ประชาชนสามารถเข้าไป plug in เข้าไป สตาร์ทอัพสามารถ plug in เข้าไปนะครับ บริษัทประกันภัยสามารถ plug in เข้าไป รู้ข้อมูลพัฒนาตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ การให้บริการต่างๆ ที่ไปเชื่อมต่อกับประกันภัยเนี่ยก็จะถูกเชื่อมโดยเทคโนโลยี 5G แล้วมันก็ทำให้ประชาชนมีความเข้าใจ บริษัทประกันภัยสามารถที่จะใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ยในการ คิดค้นผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สามารถตอบโจทย์ของผู้บริโภคได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการที่จะรองรับวิถีของ New Normal นะครับ และในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับนวัตกรรมประกันภัย เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงระบบประกันภัย แล้วก็สามารถที่จะได้รับบริการได้รับการคุ้มครองอย่างรวดเร็วและก็เป็นธรรม